สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านสู่ช่อง baanfai Channel นะครับวันนี้มีโอกาสเข้ามาที่เชียงรายนะครับ ก็เลยอยากจะพาท่านมาดูที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงรายแห่งที่1นะครับซึ่งก็ สถานีขนส่งแห่งนี้ถือเป็นสถานีขนส่งที่ เก่าแก่และก็ดั้งเดิมที่สุดนะครับของจังหวัดเชียงรายเรานะครับ แล้วก็ถือว่าสถานีขนส่งแห่งนี้นะครับเป็น จุดศูนย์รวมนะครับการเดินทาง โดยเฉพาะรถบัส โดยสารประจำทางนะครับซึ่งก็จะต้อง มาเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดปลายทางที่สถานีขนส่งแห่งนี้นะครับ สำหรับสถานีขนส่งผู้โดยสารของจังหวัดเชียงรายนะครับก็ตั้งอยู่ใจกลางเมือง เชียงรายนะครับซึ่งก็สร้างมาเก่าแก่ นานพอสมควรนะครับแล้วก็เวลาเราเข้ามา ในจังหวัดเชียงรายนะครับเราก็จะได้ใช้บริการนะครับถ้าหากว่าเราเดินทางมาโดยรถบัสประจำทางหรือรถเมล์ครับ สำหรับสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งนี้นะครับก็เป็นลักษณะอาคารแบบ2ชั้นนะครับซึ่งก็ ชั้นล่างนะครับก็จะเป็น ชั้นที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารนะครับที่ เดินทางมาจาก ทุกทิศทุกทางนะครับใน จังหวัดเชียงรายที่มารอคอยท่านะครับในการ ขึ้น รถประจำทางในการเดินทางไป สู่ตัวอำเภอ ต่างๆในจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งก็ผู้โดยสารก็จะมาหยุดพักนะครับซื้อตั๋วรถนะครับในที่ สถานีขนส่งแห่งนี้นะครับซึ่ง สถานีดังกล่าวนะก็มีเส้นทางการเดินรถ ครอบคลุมนะครับทั้งจังหวัดเชียงรายเลยนะครับไม่ว่าจะไปทาง เส้นทางสายเหนือนะครับก็ไปทาง อำเภอแม่จัน นะครับอำเภอเชียงแสน หรือจากเชียงรายไปแม่จันไปสู่ แม่สาย นะครับ หรือว่าเส้นทางสายเทิงนะครับก็จาก เชียงรายไปอำเภอเทิงแล้วก็มาที่อำเภอเชียงของ หรือว่าเส้นเชียงของสายในนะครับก็จากเชียงราย มา เวียงชัยมาพญาเม็งราย แล้วก็มาที่เชียงของ นะครับซึ่งก็สถานีแห่งนี้นะครับ ก็อำนวยความสะดวกในการเดินทางของ พี่น้องประชาชนมายาวนานนะครับ เพราะนั้นที่นี่ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของ จังหวัดเชียงรายของเรานะครับก็ถือว่าวันนี้ ก็มาดูมาเที่ยวที่เชียงรายก็ถือโอกาสมาดูว่าที่สถานีขนส่งผู้โดยสารที่เชียงรายนั้นนะครับ หลังจากที่ทางรัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับการค้าการขาย ได้เงินคนละหมื่นแล้วนะครับ10 กว่าล้านคน มาวันนี้ก็รู้สึกว่าพลุกพล่านไปด้วยผู้คนนะครับ มีการเดินทางนะครับ ไปตามสถานที่ต่างๆนะครับ เห็นบริเวณรอบข้างก็มีการค้าการขาย ก็แสดงว่าในช่วงนี้ก็เป็นต้นฤดูการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็แสดงว่า เศรษฐกิจเชียงรายของเรานั้นก็ ฟื้นตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับพี่น้องชาวเชียงรายนะครับ ก็ถ้าหากเศรษฐกิจดีนะครับ พวกเราก็ได้อยู่ดีกินดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาท่านชมบรรยากาศนะครับ ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับ ฝากทุกๆท่านนะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ที่ช่อง baanfai Channel ครับ ขอบพระคุณมากครับ